มื้อนี้ผสมปูนครับ ใส่ทราย สามใส่ปูนหนึ่งครับ ผสมแห้งก่อนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วจังจะเติมน้ำแล้วก็เอาหินมาใส่ เพื่อ กอกครับ กอกท่อ เพื่อทำเป็นเสา ตั้งไว้แล้วสี่สิบท่อครับ ผสมปูนกับทรายเข้ากันครับแต่ว่าตัวนี้ผสมแบบแห้งเนื่องจากว่า บ่มีกฎตายตัวครับ ผสมแล้วจังสิได้เติมน้ำ จังเอา หินมาผสม ท่อที่ตั้งไว้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบท่อครับ เบื้องต้นสี่สิบ หลังจากที่ผสมปูนกับน้ำกับทรายเข้ากันแล้วก็ มาเพิ่มหินลงครับหินนี่ใส่ สี่ครับ หลังจากผสมแล้วครับต่อไปก็ จะได้เทแล้วครับ เทไปเรียบร้อยแล้วครับ สี่สิบ ท่อน
ไป ยังฝ่ายอยู่กว่าน้ำนะ กระติกน้ำนะ
ตัวปูนยังเหลือครับ ก็สิได้มัดเพิ่มอีกครับ ตอนที่เสียบตะปูนี่เสียบตอนที่มันหมาดครับ แล้วก็อย่าให้ โดยประมาณนะครับ อย่าให้เกินนิ้วหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกินนิ้วหนึ่งยามที่เราไปปูกระเบื้องนะครับ มันจะไปค้ำกระเบื้อง มันยากต้องเอาเลื่อยตัดเหล็กไปตัดอีก หลังจากที่ เทปูนลงไปแล้วครับ มาเบิ่งตรงที่ต่อครับนี่ ตรงข้อต่อนี่ครับ ก็บ่ได้หัวออกบ่หยังครับ ก็คือปกติ นี่มองที่พันเทปครับ ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เรียบร้อยไปแล้วห้าสิบครับ ถ้าให้เพิ่นแห้งครับ ประมาณ ที่ผ่านมาก็ประมาณสามมื้อครับ เพิ่นแห้งสมบูรณ์เราก็จั่งจะเอาไปใช้นะครับ ก็ตากแดดไว้นี่ก่อนครับ